สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอข้อมูลประเพณีไทย เมืองเพชรบุรีก็คือการแข่งขันวัวลานนะครับ ต้นฉบับแห่งการแข่งขันวัวลานแบบดั้งเดิม ประเพณีนี้นะครับก็จัดขึ้นกันทุกปีนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับ การเล่นวัวลานนะครับ ได้มีวิวัฒนาการมาจากการที่ใช้วัวนวดข้าวนะครับเพราะลักษณะลานนวดข้าวเนี่ยเป็นวงกลมเป็นดินเหนียวที่อัดแน่นนะครับ เป็นพื้นเรียบๆนะครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยชาวนานะครับจะทาพื้นด้วยมูลวัวอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการนวดข้าวนั้นนะครับ ชาวนาจะแยกเมล็ดข้าวนะครับ ออกจากรวงหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ โดยใช้แรงวัวเนี่ยนะครับมาช่วยนวดข้าวนะครับ ชาวนาจะผูกวัวเรียงเป็นแถวหน้ากระดานนะครับ ผูกไว้กับเสากลางลานบ้านนะครับ วัวตัวที่อยู่ใกล้จุดศูนย์กลางนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ต้องใช้กำลังและฝีเท้ามากนะครับ เพราะอยู่ในช่วงหมุนรอบสั้นวนเป็นรอบๆไปเรื่อยๆ จนกว่าข้าวจะหลุดออกจากรวงหมด แต่วัวตัวที่อยู่นอกสุดอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางนะครับ ระยะทางที่ต้องหมุนจะยาวกว่านะครับ จึงต้องเลือกวัวที่มีกำลังมีฝีเท้าดีด้วยนะครับ วัวหมุนรอบและเหยียบย่ำจนเมล็ดข้าวเปลือกหลุดออกจากรวงข้าว เมล็ดข้าวเปลือก วัวหมุนรอบและเหยียบย่ำจนเมล็ดข้าวเปลือกเนี่ยหลุดออกจากรวงข้าว เมล็ดข้าวเปลือกจะหล่นบนพื้นลานที่ปราบไว้ดีแล้ว การนวดข้าวจึงเกิดการละเล่นพื้นบ้านวัวลานครับ วัวลานจึงจัดเป็นการละเล่นพื้นบ้านหรือกีฬาพื้นบ้านอย่างหนึ่งของชาวจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งได้รับความนิยมอย่างสูง จัดเป็นหัวใจของคนท้องถิ่นด้วยว่าวัวเป็นสัตว์ที่คลุกคลีอยู่กับวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของชาวจังหวัดเพชรบุรีมาแต่ครั้งบรรพกาล การแข่งขันวัวลานจึงเป็นกีฬาของลูกผู้ชายชาวเมืองเพชรบุรีโดยแท้ การแข่งขันวัวลานก็ได้เริ่มวิวัฒนาการและเปลี่ยนแปลงมาจากการนวดข้าวของชาวไทยท้องถิ่น ซึ่งใช้วัวเดินวนนวดข้าวในลานวงกลม วัวของใครมีพละกำลังดีแข็งแรงมากก็จะเดินวนนวดข้าวอยู่รอบนอก วัวตัวใดที่มีพละกำลังน้อยก็จะเดินคลุกอยู่ในชิดเสากลางลาน ต่อมาคงมีการพนันขันต่อสนุกสนานขึ้นในวงการนวดข้าว ก็คือการแข่งขันวัวลาน จึงถือกำเนิดขึ้นมาจากประเพณีการนวดข้าวดังกล่าวนี้ สำหรับในจังหวัดเพชรบุรีกล่าวกันว่าเริ่มมาจากตำบลท่าแล้ง ซึ่งมีชาวอิสลามมาเลี้ยงวัวอยู่มากก่อนตำบลอื่นๆ จากนั้นก็ได้รับความนิยมขยายอาณาเขตจนนิยมกันไปทั้งเมือง จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นข้อมูลที่ผมนำมาเสนอเกี่ยวกับประเพณีไทยเมืองเพชรบุรี แข่งขันวัวลานต้นฉบับ แห่งการแข่งขันวัวลานแบบดั้งเดิม ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังครับ